รวมทั้งหมดเนี่ยล้อท่อกันชนหน้าประมาณล้านหนึ่ง สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีรถที่คนนิยมต้องการมากๆในยุคนี้นะครับ ซึ่งก็คือ Mercedes-AMG G หกสิบสาม นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี เป็นตัว หกสิบสาม ไม่ใช่ตัวดีเซล คันนี้เป็นรถรุ่นพี่ผมเองที่ฝากขายนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถศูนย์ไทยด้วย ปี สองพันยี่สิบสาม คศนะครับ ยังไม่จดทะเบียนขายดาว โอเคไหมไม่เสีย แวต ไม่เสียดอกเบี้ย มาดูออปชันก่อนดีกว่า ดูครับ ตรงนี้นะครับ ชุดแต่งกันชนหน้าเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ที่เพิ่มขึ้นมาในจุดตรงนี้นะครับผม และตัวไฟหน้าด้วยที่เป็นออปชันนะครับ เป็น chrome black นะครับ แบบนี้นะ สวยงามมาก และสีนี้เป็นสีพิเศษนะครับ ของ Mercedes-Benz Thailand นะครับ ที่นำเข้ามานะครับผม โอ้โห ปี ยี่สิบสาม มี warranty ถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ คันนี้กระจังหน้าแบบนั้นแบบตั้งเนี่ยจะมีแค่ของ เอ เอ็ม จี แท้ๆเท่านั้นนะครับผม อ่ะ มาต่อที่กระจกมองข้างนะครับ เป็นสี matte black แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ตัดดำแบบนี้ โอ้โห สวยงามครับ แบชข้างนะครับ ตรงแก้มข้างนี้ เอ เอ็ม จี วี แปด Bi-Turbo นะครับผม นี่มีบันไดข้างแบบนี้ด้วย ท่อ Akrapovic สี่แสน บาท จี หกสิบสาม เนี่ยจะเป็นท่อออกข้างนะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็น G ตัวดีเซลนะครับ จะออกด้านหลังตามปกตินะ แต่ถ้า หกสิบสาม จะออกด้านข้างแบบนี้ และมาดูอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบที่สุดในรถคันนี้นอกจากสีนะครับ คือตัวล้อ สี่แสนห้าหมื่น บาทที่แต่งเพิ่มมานะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยล้อท่อกันชนหน้าประมาณล้านหนึ่ง สี่แสนห้า สี่แสนห้า แสนแปด นะครับ เนี่ยมีเบรก เอ เอ็ม จี สีแดงด้วยตรงนี้นะครับ โอ้ สวยงามมาก สีนี้ ถ้ามีตังก็อยากจะได้กับเขาบ้างนะครับ เพราะว่าฮิตกันจริงๆในหมู่ ไม่ว่าจะกระทั่งฮิปฮอป rich people โอ้โห ชอบกันมากๆนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบตัว Autobiography มากกว่านะครับ แต่ทรงเนี้ยตอนนี้กำลังฮิตเลย รถกล่องนะครับผม ดูครับ ด้านหลัง จุสัมภาระได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ ก็ถามว่าเยอะไหม คือเรียกได้ว่ารถที่ไปออฟโรดหรือว่าอะไรเงี้ย จริงๆ G-Class เป็นรถที่ออฟโรดได้ด้วยนะครับ ก็ตั้ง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 ขึ้นมาแบบนี้ได้หมดเลย ไปลุยไปอะไรได้นะครับ คันนี้นะครับ ต้องเรียกว่า Mercedes-AMG G หกสิบสาม นะครับ หรือตัว G-Class นะครับ การปิดของเขาเนี่ยต้องค่อนข้างใช้แรงนิดนึง นี่ ถึงจะปิดแน่นนะครับ ไม่พูดร่ำทำเพลงปะไปลองรถกัน ไปลองชมกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง feeling การนั่ง การขับขี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าใหม่สำหรับผมเหมือนกัน feeling แบบเฮ้ยรถออฟโรดจัดๆเนี่ย และดูเลขกิโลเมตรของเขานะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร ตรงนี้ โอ้โห น้อยมาก รถปีเดียวอย่างนี้นะครับ ขายดาวด้วย โอ้ น่าใช้งาน อ่ะ ไป ของ จี หกสิบสาม ผมก็ไม่ลองอะไรมากมายนะครับ อยากรู้ feeling ในการนั่งก่อน ที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยว่าเขาบอกว่าเฮ้ยมันนั่งแล้วมันแข็งอะจริงไหมผมอยากรู้แต่ถ้าเทียบนะครับก็จะเป็น Range Rover Autobiography แต่ Autobiography เนี่ยโอ้โหนุ่มเหมือนนุ่มเหมือนพรมเลยสำหรับผมนะ เดี๋ยวมาลองชมกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่หลักๆเลยนะครับ ออปชันที่เห็นนะครับผ้าหลังคาเป็น Alcantara เห็นไหมคุณสวยเนาะเนี่ยเสาเป็นหลังคาอ่า
สวยมาก
Alcantara ตัวลำโพงเป็น Burmester นะครับผมเบาะปรับไฟฟ้า memory สามจุดนะครับปุ่มเปิดปิดล็อกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเบาะอุ่นให้ด้วยนะครับแต่รถคันนี้เป็นรถไทยนะครับแจ้งให้ทราบก่อนอ่ะเหมือนกันเห็นไหมซ้ายกับขวาเหมือนกันดูจากตรงนั้นได้คันนี้ feeling การขับขี่เป็นยังไงนะครับผมผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่า feeling เป็นยังไงนะครับเพราะว่าไม่เคยลองเลยเคยลองแต่ Autobiography ที่ทรงคล้ายๆกับเขานะครับผมคันนั้นเนี่ยจะนุ่มแบบพรมเลยค่าน้ำมันก็ซัดเยอะเหมือนกันแต่คันนี้ก็มาเป็น Mercedes-AMG G หกสิบสาม นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นเรือธงที่เป็นของรถออฟโรดของเขาแล้วนะครับมาเดี๋ยวลองการขี่แบบธรรมดากันไปเรื่อยๆแล้วก็พูดถึงออปชันนะครับพวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบว่า multifunction ครบนะครับแล้วก็มีนี่เห็นไหม paddle shift ที่สำคัญนะครับมีตัวปรับโหมดโดยที่อยู่ตรงนี้แล้ว
Drive Mode Selector
เห็นไหมครับ ถูกต้องครับผมเป็นโหมด Comfort อยู่เห็นไหมเราปรับ Sport Sport Plus มีด้วยแล้วเสียงท่อจะเปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมครับนี่มีทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดนะครับก็หกโหมดมี Individual และที่สำคัญนะมีโหมดเพิ่มขึ้นมาคืออะไรบุญเห็นไหม
โหมดสำหรับทางลื่น Slippery
ถูกต้องบุญเรียกได้ว่าโหครบถูกต้องไหมว่าจะไปขับลุยที่ไหนเนี่ยคันนี้ก็ถือว่าครบคุ้มค่ามากๆเนี่ยปรับได้หมดเลย Slippery เนี่ยที่บุญบอกเนี่ยจริงๆเขาไว้ขับทั้งฝนตกแล้วก็ทาง snow ก็ได้เหมือนกัน
ใช่
อ่านั่นแหละครับแล้วแต่ว่าจะขับยังไงนะอ่าแล้วมาถึงด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปุ่ม Sport Exhaust เห็นไหมอยู่นี้นะครับก็จะมีปรับได้ปรับเสียงท่อได้ท่อก็จะเปลี่ยนเป็นเปิดวาล์วไปแล้วก็มีปรับโช้คนะครับโช้คเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ Comfort Sport Sport Plus เลือกได้แล้วแต่หรือจะเลือกตามโหมดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันจุดเด่นของ เอ เอ็ม จี นะครับอยู่ที่หน้าจอของเขานะครับเนี่ยจะเป็นหน้าจอ เอ เอ็ม จี เห็นไหมจะมีบอก boost แล้วก็ความร้อนน้ำมันเครื่องความร้อนของตัวรถนะครับมีบอกทั้งหมดเลยนะครับนี่อยู่ในโหมดไหนอะไรยังไง เอ เอ็ม จี Dynamic ปรับไหมค่า G ดูได้ทั้งหมดนะครับ Lap Start ดูได้เหมือนกันหมดส่วนตรงกลางนะครับเป็นแบบ Piano Black สวยงามมากๆนะครับอยู่นี้ยังไม่เสียหายเลยเห็นไหม
หรูหรามากนะ
ช่องวางแก้วน้ำหรูหราหรูหราตรงนี้ก็ปกติดีของเขาทั้งหมดเลยเหมือน Mercedes ทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็น Individual นะครับอันนี้ปรับโช้คแล้วก็ตรงนี้นะครับก็เอา อี เอส พี ออกไปแค่นั้นนะครับนี่ Low Range นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ Sport Exhaust นะครับเครื่องเสียงนะครับเป็นของ Burmester นะครับมาฟังกัน เสียงดีมากๆเสียงดีมากคุณเนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธ
เสียงดีนะ
Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมดเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าโหลดราคาเท่านี้ก็ต้องทำได้หมดแล้ว
ใช่
ใช้คำนี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยพูดราคากันอีกที แต่หลาย ๆ ท่านคงทราบกันอยู่แล้วว่าอยู่ประมาณ สิบ กว่านะครับ อันนี้ไม่ใช่รถของผมเองนะ คันนี้เป็นรถรุ่นพี่ฝากมาขายนะครับ ก็อยากรีวิวให้ทุกท่านชมกันนะครับ ว่ามีออปชันอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญการขับขี่เป็นยังไงสำหรับแบบว่าเออวันหนึ่งเรามีโอกาสเราได้จับต้องได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ก็เรียกว่า first impression เลยดีกว่านะครับ ถามถึงว่าขับ comfort ทั่วไปมีความรู้สึกว่ายังไงบ้าง จะนุ่มก็ไม่นุ่ม จะแข็งก็ไม่แข็ง ผมว่าอยู่ตรงกลางกำลังดี แต่ถ้าในเรื่องของการใช้ความเร็วเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไง โอเคไหมอ่ะบนตรงนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้จะมีสกรีนว่า G Manufaktur นะครับ ถ้าพูดกันให้เข้าใจง่ายมันเป็นหนึ่งโปรแกรมละกัน
อืม
คล้ายๆ Individual ของ บี เอ็ม ที่เราสามารถ config อะไรหลาย ๆ อย่างเองได้ อย่างเช่นสีรถเป็นต้นของรถคันนี้ครับ
อืมฮึ
ก็เพิ่มเงินอีกถ้าจำไม่ผิดเลยคือ สามแสนเก้าหมื่น บาท
โอ้โห จริงปะ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริง สีสีเนี้ยสามแสนเก้าแล้วจะมีสีอีกสีอีกสองสามสีที่อย่างเช่นน้ำเงินด้าน
อ่า อ่า
น้ำเงินด้านสีอะไรแมกโนสักอย่างบุญจำไม่ได้ แต่สีนั้นนะเพิ่มประมาณเกือบหกแสน
อ่าฮะ โอ้โห ซื้อรถได้คันหนึ่งแล้วนะ
แต่แลกกับสิ่งที่เขาเรียกว่า character
อ๋อ โอเค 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 นี่บนมาดูดูตรงนี้นะ นี่กล้องนี้เห็นอยู่นะครับ หน้าจอตรงนี้นะ สามารถเลือกโหมดได้เหมือนตัวธรรมดาทั่วไป โหมดสปอร์ตดูดิ
แต่โหมดสปอร์ต เอ เอ็ม จี เขาจะเป็น background สีดำนะ
ใช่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 เป็นแบบนี้เลย แล้วตรงกลางก็จะเปลี่ยนไปด้วยเห็นปะนาฬิกาก็เป็น ไอ ดับเบิลยู ซี นะครับ นี่กล้อง สามหกศูนย์ นะครับ โอ้โห โหมดสปอร์ตดูหรูหรามากๆ ใช้คำนี้เลยนะอ่ะมาดูโหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่คุ้นตาเลยสำหรับผมนะ ก็จะเป็นโหมด Progressive แบบนี้ plain plain ดูบ้านๆพ่อบ้านนะครับผมอ่ะเราปรับไปที่โหมดสปอร์ตดีกว่าจะได้เห็นภาพกันเต็มๆ มี Badge เอ เอ็ม จี ด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับ Cruise Control ของเขาเนี่ยก็เป็น Adaptive Cruise Control Stop and Go ด้วยเหมือนกันนะครับ สามารถใช้ตรงนี้ได้ Limit Speed ใช้งานได้หมดเลยบอกว่าออปชันเต็มมากๆแล้วที่ผมยังไม่เห็นนะ และมั่นใจว่า G-Class ไม่มีแต่ขอพูดถึงแล้วกันก็คือ Head Up Display ที่ไม่มี แต่ไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย G-Class ทุกคันจะต้องมีออปชัน Head Up Display นะ อันนี้ผมพูดเทียบกับรถยนต์ทั่วไป โอเคนะโอเคนะ
อ่า
อย่าอย่าเพิ่งมาหาเรื่องผมนะ
เป็นอะไรที่เข้าใจได้
ผมแค่บอกเฉยๆว่า โอเค อย่าง G-Class เนี่ยไม่มี Head Up Display แต่เท่าที่ผมเห็นทั้งหมด ออปชันก็ครบหมดนะ แต่ปุ่มที่ขาดออกไปเนี่ย ผมมองว่าน่าจะเป็นเบาะเย็น
อ่า
ที่ไม่มี โอเคไหมครับเบาะเย็นที่ไม่มีแล้วก็
ใช่
Head Up Display แต่ยังไง Head Up Display เนี่ยไม่น่ามีใน G-Class อยู่แล้ว เพราะว่าตรงเนี้ยบุไม่น่าไหว
พื้นที่มันน้อยครับ
ใช่ แต่เบาะ
มันฝัง head up ไม่ได้
ถูกต้อง แต่เบาะเย็นเนี่ย อันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันส่วนใหญ่ ออปชันไทยเนี่ยไม่ไม่ค่อยเอาเบาะเย็นมา แต่ถ้าเป็นรถเกรย์ก็ไม่แน่นะ
ไม่ค่อยครับ
รถเกรย์ก็ไม่แน่ว่าจะมีเหมือนกันนะ ก็ขับมาตลอดเนี่ย ตอนนี้ สิบ นาที ก็ก็นั่งได้นะ ก็ไม่ได้แข็งอย่างที่ทุกคนบอกกัน
มันไม่ได้ตึงตัง
ไม่ได้ตึงตัง อันนี้พูดจริงๆ
ใช้งานทุกวันได้
อืม รถคันนี้นะ ผมก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถเฉพาะกลุ่มจริงๆ เพราะเนื่องจากราคาด้วย ถามถึงผมก็ไม่ได้มีโอกาสเคยได้ซื้อหรือได้นั่ง ผมก็เลยมาอยากมาให้ทุกท่านที่รับชมอยู่เนี่ยมา first impression ให้รู้สึกว่าเอ้ย feel the road กับผม โอเคไหมครับ ผมไม่ได้แบบเป็นคนขับรถเก่ง ผมไม่ได้นักรีวิวรถมือยงเหมือนเพจอื่นๆ แต่เชื่อว่าผมสามารถทำให้พี่ๆหลายท่านเข้าใจได้ว่าการนั่งรถคันนี้เป็นยังไง โอเคไหมครับ ลองเปลี่ยนเลนดูบ้าง ธรรมดาธรรมดา อัตราเร่งเขาสไตล์ เอ เอ็ม จี อยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์ที่เป็น วี แปด Bi-Turbo เนี่ย ยังไงก็แรง อ่ะดู บอกเลยครับตามตรงนะ มันไม่ใช่kick down แล้วแบบว่าจะไปแบบรถ ซี หกสาม ซี สี่สาม เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ไม่ใช่แบบนั้น มันจะเป็นการค่อยๆไป feeling เหมือน supercharge นะครับผม โอเค มี option blind spot อยู่ด้านข้างด้วยที่เตือนเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นเป็นระยะที่สั้นๆ ที่ผมกด kick down ไปเนี่ย แล้วเป็นยังไง แต่เมื่อกี้ feeling เมื่อกี้ผมครั้งแรกผมนึกว่าโหมันจะปาดไปเลยเนาะบุญเนาะ
ใช
เมื่อกี้แต่มันไม่ไปขนาดนั้นอ่ะลองดูนะ
่
แค่แค่ตรงนี้นะเนี่ยผมกด kick down นะเหยียบสุดแล้วเนี่ย เห็นปะเนี่ยกว่ามันจะ take ไปเนี่ยสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าเป็น feeling รถ เอ็น เอ ดีกว่าครับผมว่าแบบเออมันมันกำลังเครื่องมากว่าจะมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ด้วยน้ำหนักรถด้วยครับผม
อ่าอาจจะด้วยน้ำหนักรถด้วยถูกต้องนะครับผมอืดไหมอ้าวแน่นอนไม่อืดอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเครื่อง เอ เอ็ม จี
ใช่
อ่ะไม่อืดอยู่แล้ว แต่แค่ว่า first impression แรกในการ kick down เฮ้ยมันไม่ได้ take แบบโอ้หน้าขึ้นอะไรแบบเนี้ย
มันไม่ได้หน้าเชิด
คือสิ่งที่เราคิดคือหน้ามันจะเชิดไปเลย
ใช
อะไรแบบนั้น่แต่มันไม่ใช่แค่นั้นเอง เดี๋ยวหาทางที่โอเคพอแบบขับได้บ้างให้ทุกท่าน feel the road กับผมนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ถามถึงว่ารถติดรู้สึกยังไง เอาอย่างนี้ดีกว่า บางท่านพี่ๆบางท่านนะครับ ผมบอกแล้วผมไม่ใช่ expert แต่พี่สามารถเข้าใจว่า feeling การขับขี่เป็นยังไงจากผมได้ ผมบอกกันเลยการนั่งนะ เบาะผมรู้สึกว่าเบาะเนี่ยมันบีบตัวใช่ไหมบุญ
กระชับครับ
อ่ามันเป็นความกระชับมันไม่ใช่เบาะใหญ่ที่ดูนั่งสบาย
ใช่
เหมือน Everest หรือว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน ที่เขาทำเบาะมาใหญ่ๆอารมณ์ประมาณนั้น โอเคไหมไม่เหมือนกัน อันนี้ feeling เหมือนเบาะ bucket seat มากกว่า
มันยังให้ความสปอร์ตอยู่
เนี่ย
แต่ไม่ได้สปอร์ตจ๋าแบบพวก
อ่า
ซี หกสิบสาม อะไรแบบนั้น
อ่าใช่ แต่มันก็ไม่ได้สบาย
ใช่
อ่า ใช้คำนี้แต่มันก็ไม่ได้สบาย แต่ถามว่ารถติดผมอยู่กับมันได้ไหม ผมอยู่กับมันได้
happy นะ
อ่า ผม happy แต่ถามถึงว่าคุณจะคิดว่ารถราคาระดับนี้ต้องทั้งสบายทั้งสปอร์ต ผมบอกเลยครับ มันไม่สบาย แต่มันสปอร์ต โอเคไหมแต่เวลารถติด ถ้าผมขับอย่างนี้ทั้งวัน ผมขับได้ แต่ผมจะปวดหลัง โอเคไหมนิดนึง
นิดนึง
ใช้คำว่านิดนึง ผมเชื่อว่าความสปอร์ตไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ในเรื่องของตัวเบาะ เบาะนะครับก็จะปัก เอ เอ็ม จี ด้วยด้านหลังตรงนี้เห็นไหม
มีแบช เอ เอ็ม จี อยู่
ถูกต้องนะครับ feel รู้สึกว่าแบบเอ้ยฮิปฮอปนะอ่าถ้าถามผมนะแก๊งแก๊งอารมณ์วันนี้อ่าแล้วคันนี้ก็จะมีหลังคาแบบนี้ด้วยเห็นไหมครับหลังคาซันรูฟนะครับอยู่ตรงนี้สามารถเปิดได้นะอยู่ตรงนี้นะครับเปิดได้แบบนี้รับลมนะครับบางคนอยากแบบขับรถเขาใหญ่ขับคันนี้ไปเออรับลมแบบบางๆเบาๆรับได้เหมือนกันนะครับตัวม่านไม่ต้องห่วงตัวม่านก็มีอยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมเปิดไว้เพราะว่าอยากให้แสงเข้ามาในตอนถ่ายโอเคไหมครับเดี๋ยวด้านหลังผมจะไปรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ดูสภาพคร่าวๆก่อนบุญสุดยอด
แก๊งสเตอร์
ไม่หมื่นสองเห็นไหม
ใหม่กรีด
ใช่แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าอันนั้นคืออะไรทำไมผมไม่ถอดออกไปผมจะได้รีวิวให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Family ขับคนเดียวหรือว่าขับสปอร์ตได้หมดเลยโอเคไหมตอนนี้เราอยู่ในโหมดของการขับ comfort ทั่วไปนะครับอย่าเพิ่งเร่งรัดกันนะอะไรประมาณนี้ <laughs> เพราะว่ารถช่วงนี้ก็ติดอยู่ครับห้าโมงเย็นนะเรียกได้ว่า G-Class เนี่ยถ้าเพิ่งฮิตกันนะผมให้อยู่ใน สองถึงสาม ปีนี้ผมพูดเลยเพราะก่อนหน้านี้ก็ก็เงียบเงียบมากเป็นคนที่เฉพาะกลุ่มที่เล่นรถกันจริงๆที่ชอบเก็บ G-Class โอเคไหม่ใช่เขาเขาจะมีบุคคลที่ชอบเก็บอยู่ก็สุดยอดมากๆเลยแต่ถ้าถามผมว่าถ้ามาฮิตจริงๆเนี่ยเขาฮิตตอน
ใช
สองถึงสาม ปีที่แล้วเพราะว่าแน่นอนครับวัยรุ่นฝั่งล่าสุดผมไปเกาหลีมานะโอ้โหก็ขับกันยุบยับเลยแต่รถเกาหลีเนี่ยเขาไม่แพงเขาเขาถูกแต่อย่างบ้านเราเนี่ยก็สตาร์ททีหนึ่งก็ประมาณแบบ สิบเจ็ด สิบแปด ถ้าสมมติว่าเป็นรถศูนย์
ใช
นะครับเรียกได้ว่า
่
feeling ในการขับเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบโอ้มัน proud อ่ะ
ใช่
มันเป็นมัน
มันเป็นรถ iconic รุ่นหนึ่งนะที่คุณมอง
ใช่ คือมันไม่ใช่ Mercedes-Benz นะมันมันเป็น Mercedes-AMG อยากให้ทุกคนเข้าใจใหม่ก่อนไม่ว่าจะ
ใช่
สี่สิบสาม ห้าสิบสาม นะครับอยู่ใน Mercedes-AMG นะครับ it's not a Mercedes-Benz โอเคป่ะ
ถูกต้อง
นั่นแหละครับแต่พื้นฐานนั่นคือ Mercedes-Benz ถูกต้องแล้วแต่ เอ เอ็ม จี ก็ต้องมีความแบบให้เกียรติเขาหน่อยนะอ่า
ให้เกียรติเขาหน่อย
Mercedes-AMG อ่ะผมลองโหมดสปอร์ตในอยู่ตรงนี้นะครับนิดหน่อยนิดหน่อยนะว่าเป็นยังไงโอ้โห
เสียงดีมาก
เปลี่ยนนะอันนี้เปลี่ยนนะผมบอกเลยโอเคเข้าใจ feel แล้วถ้า comfort เนี่ยเมื่อกี้เลยรู้สึกว่าโหมันไม่ได้ไปขนาดนั้นพอสปอร์ตปุ๊บนะมันไม่มีช่วง delay เลย get ใช่ป่ะช่วงนั้นอ่ะมันหายไปโอ้ดีอ่ะขอลอง
ใช่
Sport Plus ทีหนึ่งนะครับโช้คก็จะปรับเป็น Sport Plus ท่อ Powerful นะครับ เอ เอ็ม จี Dynamic เป็นโหมด Pro อ่ะผมให้ดูอีกทีหนึ่งนี่นะครับตรงนี้นะอันนี้คือสปอร์ตทั้งหมดแล้วนะครับผมนิดเดียวแค่ตรงนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างในโหมด เอ เอ็ม จี Sport Plus ระยะเบรกดี ผมบอกเลยระยะเบรกดี เพราะข้อดีของรถยกสูงนะครับ คือสามารถมองเห็นไปได้ไกล
วิสัยทัศน์มันไกลกว่า
วิสัยทัศน์ดีกว่าอ่ะผมมี หกสิบสาม อยู่ก็จริงแต่ถามถึงว่าขับแบบนี้ง่ายกว่า ถูกต้องไหม
สบายกว่าเยอะ
สบายกว่าครับแน่นอน ไม่ได้ซิ่งไม่ได้อะไรนะ ลอง feel ให้รู้ เพราะว่ายังขับไม่ถึงร้อยเลยนะครับ เป็น feel แบบว่าเฮ้ยอัตราเร่งของรถคันนี้เป็นยังไงบ้าง แน่นอนโอ้รู้สึกกระชับขึ้นพอเป็น Sport Plus
torque มันเหลือล้นจริงๆนะ
ใช่ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เออ นี่ดิ เอ เอ็ม จี ถูกป่ะ
ใช
เออเราเป็นเอ
่
เอ็ม จี boy กันอยู่แล้วนะครับผม ถามถึงว่าชอบไหม ชอบ แต่ถามถึงว่านะครับว่ารถ segment นี้แน่นอน ผมว่าเลือกที่ชอบเลือกที่ใช้นะครับ แต่ feeling การขับ G-Class แน่นอน หลาย ๆ ท่านก็ชอบกันอยู่แล้ว รูปทรงนะครับ โอ้โห สุดยอด เสียงท่อดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตรงนี้ดูไม่มีคนไม่มีรถอะไรนะครับ ว่าอัตราเร่งเป็นยังไงบ้าง ขอลองตรงเนินตรงนี้เลยว่าเป็นยังไง เป็นไงวะบุญ
ประทับใจใช้คำนี้
เนี่ย พอตอน shift เกียร์ด้วย การโค้งเห็นไหมครับ
มันไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่โคลงเคงอ่ะ
ใช่ ไม่โคลงเคงนะ ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะ คนที่บอกช่วงล่างไม่ไหวเลย อันนี้ผมพูดตรงนะ ผมขับได้ทั้งวัน ถ้าช่วงล่างแบบนี้นะ
โอ้ยอย่างนี้ได้ทั้งวันบอกเลย
เออ แล้วแบบการโค้งแบบเมื่อกี้ที่ผมโค้งเข้าเนี่ย ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ปลอดภัยว่ะ
ใช่
ปลอดภัยจริงครับ อันนี้ผมพูดจริงนะ แน่นอนรถระดับราคาแบบนี้ต้องสร้างให้สมกับตัวของเขา
ถูกต้อง
ถูกไหมแต่ใจผมนะ ใจผมนะ อยากให้แบบโหรถสิบกว่าล้านเนี่ยเกือบยี่สิบล้านเนี่ยมันน่าจะมีแบบโหแบบ option ดาวหรืออะไรแบบเนี้ยนั้นนิดนึงก็วะ
ให้มันดูไม่ธรรมดา
เออ นิดนึงเพราะว่าโอเคภายในโอเคหลังคาทันอาคารทันล่ามันเรื่องปกติไปแล้ว เย็บด้ายแดงมันเรื่องปกติไปแล้วอะถูกต้องไหม
ใช่แล้ว
อย่างน้อยมัน เอ้ย ขออะไรหน่อยได้ไหมอ่ะอ่าสำหรับผมนะ แต่ถามถึงว่าเป็นรถที่ดีไหมโคตรดีสำหรับผม
เป็นรถที่โคตรดี
เนี่ยอ่ะโค้งเข้าดูนะ ดู เห็นปะช่วงล่างไม่มีเสียงไม่โคลงเลย ถามผมนะ การขับสนุกทุกอย่างนะ ผมให้ประมาณเก้า เก้าเต็มสิบสำหรับผมนะ ถ้าเทียบผมชอบ Autobio มากกว่า แต่ถ้ารูปทรงนะ แน่นอน คันเนี้ย ดูดีกว่า โอเคไหม
เด่นชัดมาตั้งแต่ปากซอย
อ่าเนี่ยครับ ผมเป็นคนชอบขับรถนิ่ม แต่อย่างคันนี้นะ เรียกว่ามันอะ
มัน
มัน แต่อย่าง Autobiography ไม่มัน แต่นั่งสบาย อ่าพูดกันตามตรงเลยนะ ไม่มันแต่นั่งสบาย แต่คันนี้นะ เท่ ขับดี โคตรดี อืมแต่ผมให้นะ แปดจุดห้า เต็ม สิบให้นะ แปดจุดห้า ถึง เก้า เต็ม สิบ เพราะส่วนตัวชอบ Autobiography มากๆ มากๆ แต่ไม่มีตังค์นะครับ <laughs> ไม่มีจริงๆ แต่รถขับโคตรดี เมื่อกี้มันวะขนาดเข้าโค้งตรงเมื่อกี้ผมไม่ผมไม่ขับรถอันตรายนะ
มัน
ไม่ต้องห่วงนะครับ เพื่อนบนท้องถนนของผมนะ สบายใจได้นะครับ ว่าผมขับดีแน่นอนดูดิ แบบมันควรจะมีอีกสักนิดหนึ่งที่ทำให้รถคันนี้ดูพิเศษยิ่งกว่าใครเขา โอเคแน่นอนแหละครับว่ารูปทรงดูพิเศษอยู่แล้ว แต่ผมว่า interior ข้างในเนี่ยอยากให้มีพิเศษขึ้นกว่านี้นิดนึงเนาะ
อีกนิดนึง
คือไม่ใช่ว่าเราเอารถไปแต่งนะ ผมเข้าใจเอารถไปแต่งสีฟ้าสีเหลืองหรืออะไรแบบเนี้ยที่คนเขาทำกัน แต่ผมเป็นคนที่ชอบรถแคตตาล็อก แล้วทำออกมาแล้วดูดีเลย ไม่รวมถึงภายนอกนะ หมายถึง interior ข้างใน get ปะ
get
get พี่ปะ
get นะ
แค่นั้นเองโอเค เนี่ยพวงมาลัย Alcantara ตัดกับหนัง Nappa โอเค เข้าใจหลังคา Alcantara โอเค เย็บด้ายแดงเดินด้ายแดงแบบนี้สไตล์ เอ เอ็ม จี โอเคครับ ผมเข้าใจทุกอย่างว่าดูสวยดูนั้นแต่ใจผม ผมอยากได้ให้มันสุดกว่านี้อีกนิดนึงว่ะ แค่นั้นเองอ่ะดูกล้องกันดีกว่า สุดท้ายละ นี่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็มีกล้องหน้ารถ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วย นี่กล้องมองหลังกล้องด้านข้างก็มีอีกด้วยนะครับ เท่ากับว่าคันนี้ครบเลยอ่ะในเรื่องของออปชันที่ควรจะเป็นของเขาแล้วก็ของแต่งอีกประมาณล้านหนึ่งป่ะเดี๋ยวพาไปนั่งด้านหลังดีกว่า การเปิดรถกับข้าวคันนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ แบบนี้เห็นไหมดูข้างในดิใหม่มากเนาะก็จะเป็น belt แดงเบาะ เอ เอ็ม จี เดินด้ายแดงแบบนี้นะครับ และข้างในตรงนั้นทำไมผมถึงไม่เอาออกนะครับ ผมให้ดูเลยครับว่าตรงนี้ไว้ใส่ bucket ของลูกได้เห็นไหมครับ แบบนี้นะใช้งานได้จริง ISOFIX นะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับผมลำโพง Burmester นั่งด้านหลังสบายไหมขึ้นให้ดูแป๊บหนึ่ง ก็ก็สบายนะ เพราะว่า position ที่การนั่งเนี่ย คือมันเป็นการเอนด้วยมันไม่ใช่นั่งหลังตรงแบบนี้ ครั้งแรกผมคิดว่าแคบกว่านี้อีก เวลาดูในรีวิวสัมภาษณ์หรือว่าอะไรอย่างนี้นะอุ้ยผมคิดว่าแคบนะ ก็ถือว่านั่งได้นะ สบายยกหมอนสูงมา อ่ะนั่งได้ อันนี้ผมบอกเลยเป็น ตำแหน่ง angle ที่เรียกว่านั่งสบาย สำหรับผมนั่งสบายหลังคาสูงดี โอเค ต้องดีอยู่แล้วแหละครับรถราคาขนาดนี้ป่ะไปดูหน้าห้องเครื่องกัน โอเค มาหน้าห้องเครื่องกันครับ การเปิดก็เหมือน Mercedes-Benz ปกติทั่วไปนะครับผมอ่ะที่แตกต่างกันไปนะครับ แน่นอนละครับ ฝาเครื่องนะครับผมเป็นแบบ เอ เอ็ม จี เครื่องยนต์ วี แปด นะครับคันนี้ อันนั้นชื่อใครบน พี่สมบูรณ์ทองแสงวะ
พี่สมบูรณ์ทองแสง
<laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้คือเป็นชื่อฝรั่งนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้คือประกอบเครื่องยนต์ one man one engine สำหรับตัว Mercedes AMG จี หกสิบสาม นะครับผม ถ้าเป็นตัว หกสิบสาม เนี่ยก็จะเป็นตัว one man one engine นะครับผม ถ้าถามว่า สี่สามห้าสาม ใช่ไหม เป็น เอ เอ็ม จี จริงครับผม แต่จะใช้เครื่องยนต์ประกอบแบบว่า robot ประกอบนะครับ ต้องอยู่ในโมเดลของ หกสิบสาม หรือ หกสิบ ที เท่านั้นนะครับผม ใหม่มาก เห็นไหมครับ เจ้าของรถรักษาดีมากๆนะครับผม แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ผมถามว่าขายไปทำอะไร เอาตรงๆเลยนะ เพราะว่าพี่ๆที่สนใจเขาก็จะมาถามผมอยู่แล้วแหละสุดท้ายว่าขายทำไม เหมือนเดิมครับผมสงสัยเหมือนพี่เลย ขายทำไมเขา อยากได้สีดำอีกคันหนึ่งแค่นั้นเองก็เลยขายคันนี้ แค่นั้นนะครับไม่มีเหตุผลอื่นรถไม่ได้พังเพราะว่ามี warranty อยู่อีกสองปีเพราะว่าหมดปี สองพันยี่สิบหก นะครับสำหรับคันนี้ Mercedes-Benz AMG จี หกสิบสาม นะครับปี สองพันยี่สิบสาม warranty ถึงปี สองพันยี่สิบหก เลขกิโลเมตร หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรมีของแต่งอะไรบ้างแน่นอนครับตรงนี้เลยครับผม หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทท่อ Akrapovic สี่แสน บาทตัวล้ออีก สี่แสน กว่าบาทนะครับรวมทั้งหมดล้านหนึ่งนะครับสีเพิ่มอีก สามแสน ใช่ไหมบุญ
สามแสนเก้าครับ
สามแสนเก้าหมื่น นะครับสำหรับสีนี้อ่ะคุณได้ไปโดยประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทคันนี้นะครับขายดาวที่สองล้านสองแสนนะครับผ่อนต่อนะครับอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น สี่สิบเก้า งวดโอเคไหมครับอยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น หรือ สามแสน สี่สิบเก้า งวดนะครับไปบวกลบคูณหารกันเองขายดาวอยู่ที่สองล้านสองแสนถามถึงว่าคันนี้ได้รถไทยนะ และที่สำคัญนะผมบอกเลยคุณไม่เสียแวตไม่เสียดอกเบี้ยแล้วคุณเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อแค่นั้นเลยครับ ถ้าคุณไปจัดใหม่ผมบอกเลยยังไงก็แพงกว่าแล้วอาจจะไม่ใช่รถไทยแต่คันนี้เป็นรถไทยที่มีของแต่งมาแล้วสีพิเศษตัวด้านหน้าพิเศษอีกล้อเบรกแล้วก็ท่อครบหมดแล้วครับสำหรับคันนี้ warranty ยังมีอีกด้วยไม่ซื้อคันนี้แล้วจะซื้อคันไหน Mercedes-AMG จี หกสิบสาม คันนี้ครับสองล้านสองแสนบาทผ่อนต่อประมาณ สองแสนเก้าหมื่น บาท สี่สิบเก้า งวดนะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับที่ Top Car นะครับผม add ไลน์มาเลยครับ แอท ท็อปคาร์ แปดแปด นะครับเดี๋ยวยังไงผมลงรูปและรายละเอียดการผ่อนให้ว่าเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าจะจัดใหม่อันนี้แล้วแต่นะครับผมแต่ผมแนะนำว่าเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อคุ้มกว่าเยอะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของพวกเราต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ